ไปไหนนะ ไปไหนล่ะ
Hey, Will.
ต้องไปตาม
Komm mal her.
ลีลามากเลยค่ะหมาตัวนี้ ทานนะคะ อืม เหลือง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับส้มใน KaNy Story เช่นเคยนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราจะมาจับว่าเราจะได้ทำอาหารของประเทศอะไรนะคะ วันนี้สเวนบอกว่าสเวนอยากจะจับ เราก็จะให้สเวนจับนะคะ ว่าสเวนจะจับได้ประเทศอะไร เราจะได้ทำอาหารประเทศอะไรนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าสเวนจะจับได้ประเทศอะไรนะคะ ว่าจะได้ประเทศอะไรนะคะ โอเค โอเค
And the winner is
<laughs>
Canada.
แคนาดา โอเค <laughs> งั้น
Canada. Look, Canada.
ต้องไปหาประเทศแคนาดาเขาทานอะไรกันนะคะ เราก็จะไปติดตามกันนะคะว่าอาหารแคนาดาเราจะทำอะไรกันค่ะ ทำอาหารเหรอลูก เออ เราไปเดินเล่นก่อนนะคะ ไปไหนนะ ไปไหนล่ะ
Hey, Will.
โอ้ย ร้อง รู้ว่าต้อง รู้ว่าจะได้ไปวิ่ง ได้ปลดปล่อยแล้วนะคะ หนาว ช่วงนี้ยังเย็นอยู่เลยนะคะ ก็จะมีคนมาพายเรือนู่น หืม เจอหลุมแล้ว ฮัลโหลสเวน
Hallo.
<laughs> โอ้ย เออ โอ้ย โอ้ย กิจกรรมในทุกๆวันนะคะ ก็คือการพาหมามาขุดหลุม เดี๋ยวเดี๋ยวลองเรียกมานะคะ ว่าจะมาไหม Rufst du ihn?
Vivi, komm mal hier. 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 Komm mal hier.
<laughs> ลีลามากเลยค่ะหมาตัวนี้
Hier.
ในที่สุดก็มา
Hier. Ey, warum jetzt erst?
<laughs> นั่งเรียบร้อย มาก
Warum jetzt erst?
อ่าเติมพลัง เติมพลังก็ต้องวิ่งต่อนะคะ
Vivi. Komm, hier hin.
ลองเรียกมาอีกที ไม่สนนะคะ
Hier. Hier.
<laughs> ถ้ามีของกินมาตลอด
Ja, fein.
<laughs> Ja, ich hab nix.
Ja, fein. Komm,
Nee, Dagi.
da geh mal gucken.
ฮะค่ะว่าหมาจะมาไหม <laughs> ชอบเล่นมากเลยไอ้หมาตัวนี้ค่ะ ถ้าได้ปล่อยอะอืมโอลิเวีย komm อืมไม่มาทำไงทำไง เอออ้าวต้องไปตาม มาหาเราก็จะก็จะมาเอาขนมอีก ไม่มีหรอก แต่อีกินnach Hause
Komm, wir gehen nach Hause.
กลับบ้าน กลับบ้าน เขากำลังสร้างสระว่ายน้ำนะคะ เอาขึ้นหน่อยดิอ่ะนี่ สร้างสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> สนุกแล้วก็ต้องมาล้างเท้ากันอีกนะคะ <laughs> อืมน้ำดำปีใช่แล้วก็จะให้ข้าวกิน ทำอาหารให้ทุกอย่างนะคะ รอกินข้าว อย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงหมาที่เยอรมัน ภาระเยอะมาก ค่ะเมื่อเช้านี้สเวนก็ได้จับประเทศที่สองไปแล้วนะคะ ว่าเป็นประเทศอะไรก็คือประเทศแคนาดานั่นเองนะคะ แล้วเราก็หาข้อมูลว่าเฮ้ยคนแคนาดาเขากินอะไรแล้วถ้าไปแคนาดาต้องกินอะไรนะคะ เราก็เออเราก็บอกว่าเออแล้วสเวนก็เป็นคนเลือกที่จะอยากจะได้เมนูนี้นะคะ ก็คือเออเขาเรียกเมนูนี้ว่า Poutin นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่า แบบ พูดถูกไหมนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มันฝรั่งแล้วก็จะมีเอ่มมันฝรั่งแล้วก็เอ่มซอสแล้วก็ไอ้ที่ขาวๆก็คือเอ่มชีสนะคะ ที่บ้านก็มีมันฝรั่งอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ ชีสที่บ้านเราก็มีนะคะ อันนี้เป็นชีส ชีสเชดดาร์นะคะ แล้วก็สไตล์ KaNy Story ง่ายไว้ก่อนนะคะ การทำอาหารก็ซอสสำเร็จรูปของเรานะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มทำมันฝรั่งกันก่อนเลยค่ะว่า ทำเฟรนช์ฟรายมันจะยากแค่ไหนเชียว จริงส้มไม่เคยทำเฟรนช์ฟรายมาก่อนเลยนะคะว่า หน้าตาเฟรนช์ฟรายของเราจะออกมายังไง ว่าจะอร่อยไหม ไปทำกันเลยค่ะ มันฝรั่งส้มก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นน้องเป็น ชิ้นๆนะคะ เหมือนที่เขาทำเฟรนช์ฟรายกันนะคะ เดี๋ยวส้มจะยังไม่ล้างนะคะ เดี๋ยวส้มจะล้างตอนที่ส้มหั่นเสร็จ ส้มก็จะเอาน้องไปล้างนะคะ ส้มก็จะเอาเฟรนช์ฟรายของเราไปล้างนะคะ เราจะล้างจนให้น้ำมันใสนะคะ เหมือนเหมือนกับว่าล้างข้าวอะค่ะ แบบมันก็จะมีสีแบบขาวๆขุ่นๆออกมานะคะ เราจะล้างล้างจนน้ำมันจะใสนะคะ แล้วเราก็จะเอาเฟรนช์ฟรายของเราไปแช่ในน้ำไว้สิบนาที หลังจากแช่ในน้ำสิบนาทีแล้วเราก็จะเอ่อ มาทำให้เฟรนช์ฟรายของเราแห้งนะคะ แล้วเราก็ก็ค่อยเอาเข้าตู้อบกันนะคะ เรามาล้างกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเราเราเดี๋ยวส้มจะเอาแช่น้ำไปสิบนาทีนะคะ นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกแล้วนี่นะคะเฟรนช์ฟรายของเราส้มไปสะเด็ดน้ำมาเมื่อกี้แล้วเราก็จะเอากระดาษเอ่อทิชชู่มาซับให้เฟรนช์ฟรายของเราแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถาดของเราเพื่อไป ไปอบนะคะ ผมก็จะใส่ เกลือนะคะเติมปาปริก้าค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ ก็จะเอาน้องเข้าตู้เอ่อเข้าเตาอบนะคะ อบประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ มาดูกันว่าเราจะได้เฟรนช์ฟรายที่อร่อยไหม กลับด้านนะคะอืมเหลืองทองน่ากินมาก นี่คือการทำเฟรนช์ฟรายของพวกเราครั้งแรกนะคะ โอ้สเวนเอ้ยทำได้ไหมเนาะ
Drei.
ได้ <laughs> นะคะเอ่มก็เฟรนช์ฟรายของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำซอสราดนะคะ ก็จะเป็นซอสสำเร็จรูป เพราะว่าถ้าทำเองไม่ได้แน่นอน KaNy Story ต้องง่ายไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาทำซอสกันนะคะ นี่ซอสของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหนียวเหนียวเข้มข้นแบบนี้นะคะ ก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ Das dann kannst du direkt im Teller machen,
Ja.
aufteilen. เดี๋ยวให้สเวนเป็นคนทำนะคะ เอาชีสลงก่อนนะคะ <laughs> ได้ไหมนะ เราจะทำชีส เดี๋ยวเราจะทำชีสเลยนะคะ เพราะว่ามันนิดเดียวเอง จะใส่มอนซาเรลล่าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ซอสของเรา นี่ แล้วเราก็จะมาทำอีกจานหนึ่งนะคะ แบบสไตล์ของพวกเราเองนะคะสเวนจะเป็นคนทำ
Jalapenos.
อือฮึพ่อครัว
Röstzwiebeln.
Zwiebel.
That's it.
Na? Show me please. นี่คือสไตล์ของสเวนนะคะ <laughs> นะคะแล้วเราก็จะมาลอง Poutin กันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยไหม <laughs> Das hier ist noch nicht.
Ja, okay.
Hm.
อืม Gut, gell?
Auch gut, ja.
อืม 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 อืมอร่อย
Aloe.
อืม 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 กินเป็นอาหารบ้าง อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คือฝีมือสเวนนะคะอืม อืม อืม
Mit Cheese?
ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ มันจะมีความเผ็ดของคาลาเพโยนะคะ แล้วก็หอมเอิ่ม หอมใหญ่เจียว อืม
Mhm. Sehr lecker.
อือหือ อืม อืมอืม อืม
Eigentlich relativ simpel,
อืมอืม
oder?
So was zum Snacken, so wenn wir so einen Filmabend machen.
Mhm.
อืม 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 <laughs>
Das ist dieses Riesenstück.
Ja. Eigentlich muss man noch Barbecue-Soße hin drauf machen.
Mhm.
ค่ะคลิปนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.